ยิ่งตอนแล
อุ้ยพี่ดูสิ ซากุระ
ก็เล่น
อืม
จบแล้วเพลงน้อง
มันจะจบเพลงแล้วนะพี่
เอาคาราโอเกะได้ไหมล่ะ
ก็เล่นจริงเจ็บจริงบ่มี stand-in
ยังละมา
ก็น้องมันชินแล้วกับความ ซากุระน้อย
เพิ่นสิว่าเพิ่นตาฮักเนาะตาฮักอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ใส่อ้ายนำ
มันมีอันเดียวอ่ะพี่ อุ้ย <laughs> เหรียญฟิลเตอร์อีกแล้ว อันนี้อะไร อุ้ย
ออนซอนเป็นฟิลเตอร์หลายเนาะ เราเอาความจริงนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนั่นน่ะ บ่ต้องใส่ดอกล่ะ
ไม่ใส่ฟิลเตอร์น่ารัก
เออน่ารักก็น่ารัก เดี๋ยวพี่น้องสิจำเราบ่ได้
มีฟิลเตอร์อะไรด้วยนะ มีฟิลเตอร์หิมะด้วย ยูกิแปลว่าหิมะ อุ้ยมีฟิลเตอร์แบบพี่ลิซ่า
เอาไป ก่อนแน่เลย
อุ้ยอันนี้สวย อืม ทำไมมันลายลาย เอาอันใหม่
เอานั่นเอาเลยบ่ได้ไปอัน
เป็นหยัง
เข้ามาถึงบ้านเหรอเขาเข้าออกออก
ที่ไหนอ่ะทำไมมันไม่ขึ้น
อุ้ยไม่จงกระดังอยู่เป็นตาย้านเนาะสู
อ๋อ
ตกใจเบิดมั้งเนี่ย
พี่
อะ อะไร
ยิ้ม <laughs>
หยัง
ยังไม่เห็นปากตัวเอง
พี่ดูสิ
อ๋อสวยจังน่ารักจัง เนา หัว ปัญญาอ่อนแล้วบัดนี้ แม่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัด บ่ต้องสืบดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ป้ามันคือลายอันเถอะ อุ้ย อันนี้นี่นะที่ที่หนูตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผาก อืม
นารา ซาโยนารา
โอ้ยแกงรอยยิ้ม
รอยยิ้มพิมพ์ใจ
อ้อย
<coughs> ตะวันเจ้าคล้อยย้อยลง
ฮ่าฮ่าว่าซั่น
เลือนโลกเจ้าบินออก
บอนกคือบ่สอนน้องยูกิขับรถเนี่ย
โอ้ยอย่าฝ่าว่าไปต่อนะครับพี่น้องตั้งแต่ผมยังขับบ่แข็งอยู่สิไม่สอนน้องจังเลย
หนูย้าน อีหลีเหรอตั้งแต่
ไปบอกไม่หัดนะครับ
ตั้งแต่อ้ายขี่หนูก็เลยถามป้าว่า
ผมซื้อรถมาอั่นปีนี้ที่ฮอดปีที่ห้าแล้วครับ แต่ว่าขับรถอีหลีนี่บ่ได้ฮอดสิบเที่ยอยู่
ผู้ชายแบ๊วๆ
โอ้ใจแบบเบาเนาะ
ยูกิบอกพี่ขับรถเป็นด้วยเลย
จนหนูจะถามป้าว่าพี่ขับรถเป็นด้วยเหรอ เพราะอ้ายขับนี่หนูนั่ง
พี่อ่อนว่า พี่อ่อนว่าตั้งวงย้อนว่าอยากใส่จั่งซี้แม่นบ่หัวหน้า <laughs> ย้อนว่าอยากใส่อั่นผู้ชายแบ๊วๆนี่แม่นบ่ได้ว่าจั่งซี้ได้ว่าแม่นครับ
อุ๊ย
สดชื่นดี
กำลังเหนื่อยเลย คุณยูกับบอสมาพอดีหาเหนื่อยแล้ว พี่ขอกำลังใจในการ